อีหล่าแซ่บบ่ สวัสดีจ้าก่อนเร็ว
จ้า
เอาจ้ายกมือนำติล่ะ ยกมือจ้าทุจ้าอย่างงี้ติล่ะ
จ้า
โอ้ยเนาะ แซ่บบ่
ดับ
อืมอร่อยไหม กินกระถิน
ดับ
อืมกินกระถินอร่อยไหม
เกาเกาเกา
โอ้เวลาถามเนี่ยเปลี่ยนแต่แนวใหม่เว้าเนาะ เก๋าว่าซั่น อร่อยไหมหนูชอบกินกระถินเหรอ หืมอืมอย่าเฮ็ดนี่ล่ะมันสินี่อย่าเฮ็ดเออ กิน อืมอีหล่ามากินกระถิน อร่อยบ่ อืม กระถินก็เป็นผักเนาะ กินกระถินเนาะ เอา สิเป็นคนอีสานคือพ่อเนาะ พ่อเป็นคนอีสาน เว้าไทยจั่งใดก็เว้าบ่ค่อยชัด เขาเบิ่งออก เนาะ ก็เลยหนูก็เลยกินข้าวเหนียว อีหล่ามักกินข้าวเหนียวแม่นบ่ หึ ชอบกินข้าวเหนียวใช่ไหม ใช่ไหมคะ นี่น้องเนยมากินกระถินเบิ่งกระถินน้องเนยติล่ะ เบิ่งเขียวขนาดเลยเนาะ
ว้าวว้าว
เออ อีหล่ามากินข้าวเหนียวเอ้ยอีหล่ามากินกระถิน บาดนี้บาดนี้ บาดนี้น้องเนย ผมหน้าม้าจะยาวแล้วเนาะ พอพอยาวแล้วนี่จะทำยังไง ให้แม่ตัดให้อีกเนาะ อืม อืมอืม อืม อืม อร่อย
กุ๊กกุ๊ก
อืมกุ๊กกุ๊กอ่ะพูดอันนั้นดู หนึ่ง สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด แปด แปด
เจ็ด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
เก่งจังเลย มาม่า
มาม่า
กับแก่
กับแก่
กุ๊กไก่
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 มาม่า
อ๋อมาม่ากับแก่ กับแก่ A
อี
B
บี
C
บี
D E อ๋ออีหล่านับหนึ่งฮอดสิบเนาะ หืม มันสิติดคอเด้อล่ะแนวน่ะบ่เอาบ่เอาค่ะ มันจะติดคอ กระถินถ้าแกะไม่เป็นมันจะติดคอนะ เอามาให้พ่อแกะให้มาเออหนูก็กินอยู่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยกินเนี่ยอืม อืม อืม เอาพอลองแกะให้มึงดูบาดนี้ อืม อืมพอแกะให้แบบนี้ดูหนูกินเป็นบ่บาดนี้ กินเป็นดู กินเบิ่งดู อ๋อ อีสานแท้เลยตัวเนี้ยพี่น้องเบิ่ง เอาให้ปุ๊บนี่แหนว่าแม่นหยังเอาโลดพูน พูดสิอร่อย อร่อย
แกะ
อร่อย
แกะ
อ๋อแกะบอกอ๋อพอแกะบ่เบิดโอ้หูอีกอืมนอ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  อ่ะแกะแล้วดึงไป เออ อืมแกะว่าซั่น คนน้อยผู้สาวหน้าม้า
แกะ
อืม
แกะ
หืมแกะบ่ ผู้สาวหน้าม้า จ้าก่อนเร็ว
ตา
จ้าบ๊ายบายด้วย
ไป
ยกมือด้วยบ๊ายบายนี่บาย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 กล้องนี่เร็ว นี่ละบายบายก่อนนี่บายบายนี่ บายก่อนเร็ว บาย บายเร็ว
แกะ
เออเดี๋ยวพอแกะให้ อืม อืม
กุ๊กกุ๊ก
อ๋อหนูเห็นกุ๊กกุ๊กบ่ใส่โอ้กุ๊กกุ๊กอีหลีเอิ้นดู
กุ๊กกุ๊ก
เออ
มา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 มีกุ๊กกุ๊กกุ๊กหมา
เออ เออหมาหมาก็มีเออหมาดำเนาะตัวดำ
หมา
เออหมาไก่
กุ๊กกุ๊ก
หมา เอาเว้าดู
กิ้ง
หมี
หมี
หมู
อือ
หมา
หมา
กา
ป้า
ไก่
เกา
เต่าปลา
เกา
ปลา
เกา
อ๋อเกาโอ้เกาโอเคพ่อเกา โอเคซ้ำนี่แหละเนาะบอก เอฟ ซี เร็วสวัสดีจ้าก่อน จ้า จ้าก่อนค่ะจ้าก่อนเร็ว